สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกดีรศักดิ์ดอนดี รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว ผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช และก็จบปริญญาโท สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยบูรพา ผมดำรงตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวัฒนานคร ซึ่งขณะที่ผมดำรงตำแหน่งที่สถานีตำรวจภูธรวัฒนากร ได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมหลักสูตรครูฝึกยุทธวิธีตำรวจในเมืองที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และต่อมาในปีพ.ศ. 2557 ได้ไปอบรมหลักสูตรครูตำรวจแดรุ่นที่ 147 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 ผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศ เมื่อปีพ.ศ. 2561 ผมได้ไปอบรมหลักสูตรสารวัตรรุ่นที่ 179 วันที่ 30 มิถุนายน 2562 ผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกได้ไปอบรมหลักสูตรประสิทธิภาพข้าราชการตำรวจในการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระดับสูงรุ่นที่ 2 ต่อมาในปีพ.ศ. 2566 ได้มีการเปิดสอบทดแทนความรู้งานด้านสืบสวนสอบสวน ผมได้เข้ารับการทดสอบรุ่นที่ 1/2566 ในการปฏิบัติหน้าที่ชุมชนมวลชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนั้น ผมได้เริ่มเข้าทำการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 ที่สถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศ โดยมีการเข้าร่วมโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านงามรุ่งเรือง ตำบลบ้านใหม่หนองไทรซึ่งใช้ระยะเวลาดำเนินการ 3 เดือน จนมาถึงปัจจุบันผมได้รับมอบหมายและมีคำสั่งให้ผมทำงานชุดมวลชนสัมพันธ์เข้าพบปะประชาชน ภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรอื่นๆ ใช้เวลาดำเนินการมาแล้วประมาณ 5 ปีกับ 10 เดือนครับนะครับ หลังจากนั้นต่อมาผมยังได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรในการบรรยายตามสถานศึกษาและองค์กรของรัฐหลายครั้ง โดยเฉพาะบรรยายเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรม การป้องกันยาเสพติดนะครับ ผลจากการที่ผมได้เข้าไปแสวงหาการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น ได้รับการแจ้งเบาะแสจากภาคประชาชน จนสามารถจับกุมคดีสำคัญสำคัญได้หลายคดีด้วย โดยเฉพาะการจับกุมยาเสพติดนั้น มีคดีสำคัญที่เห็นชัดเจนก็คือวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ได้จับกุมขยายผลเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่นะครับ ได้ของกลางยาไอซ์ 40 กิโลกรัม หลังจากนั้นยังมีการขยายผลจนสามารถออกหมายจับบุคคลที่ร่วมกับกระบวนการได้อีกหลายรายนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือในช่วงที่ผ่านมามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นำคนออกนอกประเทศนะครับ ผมได้ไปแสวงหาความร่วมมือและประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะทหารพรานกองร้อย 1301 นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประเทศเพื่อนบ้าน จนสามารถจับกลุ่มเครือข่ายนำแรงงานไทยไปประกอบอาชีพเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ มีคดีสำคัญเกี่ยวกับการจับกลุ่มตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่นำออกไปจำหน่ายให้กับประเทศเพื่อนบ้านที่จับได้รายสำคัญก็คือเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ผมได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่มาในตู้ทึบจำนวน 20 คันครับในการปฏิบัติหน้าที่ของผมแต่ละครั้งผมจะคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากที่สุดจะไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวนะครับผมจะทำงานด้วยจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรและก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาน้องๆและครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับผมได้มีการเพิ่มทักษะและพัฒนาตนเองมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญที่สุดผมได้รับมอบหมายให้เป็นครูฝึกยุทธวิธีตำรวจประจำสถานีและได้นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเป็นตัวแทนของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมการประกวดการฝึกที่ตำรวจภูธรภาค 2 มาจำนวน 3 ครั้งได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1จำนวน 2 ครั้งนะครับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2จำนวน 1 ครั้งติดต่อกันแล้ว 3 ปีซ้อนครับในช่วงที่ผ่านมาได้เกิดมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดขึ้นระบาดขึ้นมากมายเปลี่ยนรูปแบบในการหลอกลวงประชาชนซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดโครงการเตือนภัยออนไลน์ออกไปแนะนำชาวบ้านและประชาชนในเขตพื้นที่แล้วก็ให้ทำข้อสอบ 40 ข้อเกี่ยวกับเตือนภัยออนไลน์นะครับหรือไซเบอร์วัคซีนผมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นวิทยากรไปให้องค์ความรู้และได้มีการแนะนำจนประชาชนในพื้นที่ของผมได้รับรางวัล iPhone 14 1 คนคือนางดาวหวันพวกไทยสงฆ์วันที่ 21 กันยายน 2566 พันตำรวจเอกชัยรงค์บุญด้วงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้เป็นผู้ไปมอบรางวัลให้กับนางดาหวันผมยังเป็นครูฝึกโครงการหนีซ่อนสู้ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลป่าไร่เป็นครูฝึกเกี่ยวกับการเข้าระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่งหรือบุคคลจิตเวชให้กับประชาชนในตำบลป่าไร่และตำบลท่าข้ามผมยังได้รับมอบหมายให้เป็นครูฝึกอาสาตำรวจชุมชนหรือตำรวจบ้านเพื่อให้เขาสามารถป้องกันอาชญากรรมและป้องกันยาเสพติดให้กับชุมชนของเขาได้แบบตนเองนะครับการที่ผมเข้ามาเป็นชุดปฏิบัติการชุมชนมวลชนสัมพันธ์นั้นผมได้รับใบประกาศเกียรติคุณจำนวนหลายรายการใบประกาศงานดีเด่นเกี่ยวกับการป้องกันการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและก็ใบประกาศเกียรติคุณเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเยี่ยมใบประกาศเกียรติคุณด้านการป้องกันยาเสพติดใบประกาศเกียรติคุณด้านการกวาดล้างในระดับดีมากสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติงานซึ่งได้ปฏิบัติงานมาแล้ว3หมู่บ้าน ผลที่ได้รับนะครับได้รับความร่วมมือจาก ฝ่ายปกครอง องค์กรส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ทหารสาธารณสุขอสมผู้นำชุมชนโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีประชาชนเข้ารับโครงการนี้โดยจะมีการเอ็กซเรย์ประชาชน 100% ทุกหมู่บ้านนะครับและก็สรรหาบุคคลเข้ารับการบำบัดจนผ่านการบำบัดนะครับหลังจากนั้นมายังได้เอาแนวคิดและนโยบายของท่านพลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วมาต่อยอดนะครับโครงการนั้นก็คือโครงการ1ตำรวจ1ผู้เสพนะครับจะมีการเข้าไปควบคุมดูแลชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติตัวหลังจากที่เข้ารับการบำบัดแล้วไม่ให้เขานะเข้าไปเสพซ้ำหรือใช้สารเสพติดซ้ำนะครับผลปรากฏว่า ชุมชนที่ผ่านมาเนี่ย3ชุมชนเนี้ยผู้เสพลดลงครอบครัวสีขาวเพิ่มขึ้นและอาชญากรรมที่ต่อเนื่องมาจากการใช้สารเสพติดนั้นจะลดลงหรือหมดไปนะครับนอกจากนี้กับผมได้ปฏิบัติหน้าที่ในโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียนหรือโครงการแดนะครับผมได้เป็นวิทยากรและครูแดสอนนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ติดต่อกันมาแล้ว 9 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมได้รับเข็มเชิดชูเกียรติระดับเหรียญทองหลักการทำงานของผมคือการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนองค์กรภาครัฐองค์กรเอกชนและหน่วยงานอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับโดยยึดหลักประชาชนคือตำรวจนะครับตำรวจก็คือผู้รับใช้ประชาชนนะครับและกลยุทธ์ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนนั้นจะมีอาชญากรรมและความไม่เป็นระเบียบในสังคมแตกต่างกันไปเราต้องใช้บุคคลหรือองค์กรในสังคมนั้นแก้ไขปัญหาด้วยตนเองอุดมคติของผมก็คือประชาชนคือตำรวจตำรวจคือประชาชนครับขอบคุณครับ